สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ตัวใหม่ปีใหม่เลขไมล์น้อยคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกอัลติสนะคะ คุณลูกค้ามองหารถโฉมใหม่อยู่นะคะ คุณลูกค้าคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงยังไม่ได้ปรับสภาพ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มากันเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ เป็น new นะคะ ตัวนี้นะเป็น new มาให้เลยนะคะ body เดิมๆแน่นอนนะคะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สีบอนเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.594 ปีนะคะ คุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์กับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8272 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2022 แม็กขอบ 16 นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้า มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับ ไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้าตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัวอักษรของเขาจะได้เป็น Corolla Altis แบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะรถ body เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถปีใหม่ๆนะคะ เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2019 นะคะ สีบอนเงินสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า body เดิมๆ แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูออปชั่นภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้ว นะคะ คุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้มือจับจะได้เป็นสีเทาช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำ ตัดด้วยสีเบจแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 107,000 กว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะแอร์ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ปรับตามอุณหภูมิที่ลูกค้าต้องการวิทยุเสียงดังฟังชัด นะคะ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือต่างๆครบเครื่องนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังไม้คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ แต่ว่าพิงแถบกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะโลโก้ของเขาจะเป็นแบบโครเมียมด้วย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใส่เครื่องเล่น CD USB ได้นะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะคะ ระบบกันลื่นก็มีมาให้ นะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วย เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง นะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถอัลติสโฉมใหม่อยู่นะคะคุณลูกค้าพิมพ์บอกเลยว่า คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้ามองหากันเยอะมากพิงอยากให้ลูกค้าที่ตามหาที่เป็น FC ของพิงนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะด่วนเลยมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพมือจับจะได้เป็น สีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะ กดปุ่มตรงนี้นี่นะคะ คุณลูกค้า นี่เลยอุปกรณ์ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือต่างๆนะคะ แม่แรงต่างๆ ซีลกั้น มะพร้าวเดิมๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามีถาดรองให้นะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ นี่คือเดิมๆเลยรถไม่เคยชนนะคะ คุณลูกค้ารถเดิมๆแน่นอนให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆกันเลยนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะยางไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆเลย นะคะซีลต่างๆเดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะ สวยบอกเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Toyota Altis 1.6G อยู่นะคะ ตัว New นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะโฉม New ปีใหม่ปี 2019 มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าหายากมากนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย นะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยจ้า มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตแบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางต่างๆนะคะ ซีลก้านมะพร้าวนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่อง1,600นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลย นะคะ ซีลต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ได้เป็นตัว New มาให้นะคะ ตัวเป็นโฉม Minor Change นะคะ ได้เป็นปี 2019 ได้เป็นสีบอนเงิน สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปี 2.59 นะคะ คุณลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ